พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 31 ถึง 32
ยังมีคำกล่าวไว้ว่า ถ้าใครจะหย่าภรรยา ก็ให้ทำหนังสือหย่าให้กับภรรยานั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าใครจะหย่าภรรยา เพราะเหตุอื่นนอกจากการมีชู้ คนนั้นก็จะเป็นเหตุให้หญิงนั้น ผิดศีลล่วงประเวณี และถ้าใครแต่งงานกับหญิงที่หย่าแล้วนั้น คนนั้นก็ผิดศีลล่วงประเวณีด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักก็อยู่กับอาจารย์จอยในอีกเช้าหนึ่งนะคะเรายังอยู่ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 31ถึง32 นะคะในเช้าวันนี้อยากจะนำเราใคร่ครวญด้วยกันในหัวข้อว่าจัดการชีวิตสมรสจัดการชีวิตสมรสเมื่อพูดถึงชีวิตสมรสนะคะพี่น้องการแต่งงานนะคะคือความต้องการของชายและหญิงที่มีความรัก ที่มีความต้องการในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลกันด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่นะคะ แต่ว่าเมื่อมองในสังคมปัจจุบันนี้นะคะพี่น้องการเริ่มต้นชีวิตแต่งงานเนี่ยอาจจะอยู่บนพื้นฐานของความรักก็จริงนะคะแต่มักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความใคร่นะคะตัณหาด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมากกว่านะคะมากกว่าการที่จะเอาใจใส่รับผิดชอบดูแลสัตย์ซื่อแล้วก็ ดำเนินชีวิตครอบครัวไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าประสงค์ให้การแต่งงานนะคะเป็นพันธะผูกพันชายและหญิงเนี่ยตลอดชีวิตนะคะพี่น้องไม่ใช่แค่หมดความรู้สึกรักนะก็เลิกกันนะคะหมดความต้องการความปรารถนาต่างๆในชีวิตในร่างกายของกันและกันนะคะก็อาจจะเลิกลากันไปนะคะหรือว่า เจออุปสรรคเจอปัญหานะคะเข้ามาในครอบครัวนะคะก็เลิกลาหย่าร้างกันไม่ได้ มุ่งมาดมุ่งหมายในการที่จะดูแลกันหรือว่าจัดการฟันฝ่าร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะพี่น้องคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการหย่าร้างเนี่ยจึงมีมากมายเลยในสังคมที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่พ้นแต่ในสังคมของคริสเตียนด้วยนะคะ จากนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเองเนี่ยจะต้องมาตระหนัก แล้วก็ต้องเรียนรู้น้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องการให้การหย่าร้างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าการหย่าร้างนะคะนำมาซึ่งการทำร้ายจิตใจและส่งผลอย่างเสียหายไม่ว่าจะเป็นต่อชายและหญิงคู่สมรสหรือว่าถ้าครอบครัวนั้นมีลูกนะคะ ก็ส่งผลร้ายกับลูกด้วยอาจจะสร้างบาดแผลบางอย่างที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงนะคะ พี่น้องคะเมื่อชายและหญิงเนี่ยก้าวเข้าสู่การแต่งงานนะคะเราเองเนี่ยไม่ควรที่จะคิดถึงเรื่องของการหย่าร้าง พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราได้มองเห็นว่า ความรักของพระเจ้าเนี่ยสามารถที่จะผูกพันชีวิตของชายและหญิงที่เข้าสู่ พิธีมงคลสมรสได้และสามารถที่จะให้ชีวิตของเขาเนี่ยเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตครอบครัวได้นะคะพระเยซูคริสต์ทรงไม่สนับสนุนการหย่าร้างและพระองค์นะคะทรงประณามผู้ที่ตั้งใจนะผู้ที่ตั้งใจทำลายพันธสมรสนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม พี่น้องคะเราไม่ควรเอาปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตสมรสเนี่ยมาเป็นข้ออ้างหรือว่ามาเป็นเหตุผลทำให้เกิดการหย่าร้าง ทำให้เกิดการเลิกลา ในคู่สามีและภรรยานะคะแล้วก็เราไม่ควรที่จะเอาปัญหาต่างๆความไม่พึงพอใจในคู่สมรสของเราเนี่ยมาเป็นช่องทางให้เราทำสิ่งที่ผิด ยกตัวอย่างเช่นต้องการหย่าเพราะว่าอยากจะมีภรรยาใหม่อยากจะมีสามีใหม่นะคะไม่พึงพอใจกับคู่ชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ นี่ก็เป็น ทางหนึ่งที่ เป็นวิธีการที่ผิดเป็นช่องทางเป็นการฉวยโอกาส เมื่อเวลาที่เจอกับปัญหาหรือว่าความ ไม่พอใจนะคะในครอบครัวในคู่สมรสเนี่ยก็ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการหย่าร้าง พี่น้องที่รักคะในชีวิตสมรสนะคะ เมื่อชายและหญิงเนี่ยตกลงพร้อมใจในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว ขอให้เราเองทั้งหลายนะคะ ยึดมั่น ในคำสัญญาที่เราปฏิญาณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และต่อหน้าบรรดาพยานทุกๆคนที่มาร่วมในพิธีมงคลสมรสของเรา แม้ว่าชีวิตสมรสเนี่ยอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหา อาจจะเจอกับการทดลองหรือบททดสอบต่างๆ อาจจะเจอกับ สิ่งเร้ามากมายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา รับไม่ได้ รับไม่ไหวนะคะ ขอให้เรานะคะพี่น้องหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกัน สร้างความเข้าใจแก่กันและกัน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือหันหน้าเข้าหาพระเจ้านะคะ พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์สำหรับชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนในทุกๆเรื่อง ขอพระเจ้าสอนเราในฐานะที่เราเป็นภรรยา ว่าเราควรที่จะ ดูแลปฏิบัติหรือว่าทำหน้าที่ของเราอย่างไร คนที่เป็นสามีก็ขอพระเจ้าทรงสอนเราให้เราสามารถที่จะเป็นสามีที่ดีดูแลรับผิดชอบภรรยาลูกๆหรือว่าครอบครัวยังไง พระเจ้าคะในสิ่งที่เราไม่รู้ในสิ่งที่เราทำไม่เป็น ในสิ่งที่เราคิดว่า ครอบครัวของเราผ่านไปได้ยากนะคะ พระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเราพระองค์ทรง จะเป็นผู้สอนและเป็นผู้นำพาชีวิตสมรสและครอบครัวของเราได้อย่างดีที่สุด และหนุนใจสุดท้ายนะคะ ให้ชีวิตสมรสของเรานั้นมีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลาง และผูกพันชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าภรรยาผูกพันอยู่ด้วยกันนะคะ เจออุปสรรคเจอปัญหาหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหาพระเจ้า พูดคุยกันอธิษฐานเผื่อกัน หนุนใจกัน ปรับความเข้าใจแก่ซึ่งกันและกัน สิ่งไหนที่เราคิดว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ นิสัยบางอย่างที่เราอาจจะโอ้โหรับไม่ได้เลยกับภรรยาหรือว่าสามีของเรานะคะ แต่พระเจ้าเปลี่ยนได้นะคะ พี่น้องขอให้เราที่จะ รักกันด้วยความรักที่อดทนนาน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันตลอดชีวิตของเราทั้งหลายนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆครอบครัวทุกๆคู่สามีภรรยาเลยนะคะ ที่จะมีความรักมีความเข้าใจ แล้วก็ให้ความรักของพระเยซูคริสต์ผูกพันดูแลทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระเจ้าทรงสำแดงกับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และความรักนั้นก็ผูกพันชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายกับพระเจ้า และผูกพันชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายกับบรรดาคนที่อยู่รอบข้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นสามีและภรรยาคู่ชีวิตที่พระองค์ทรงนำและจัดเตรียมสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าชีวิตสมรสเป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะว่าพระทรงผูกพันชายและหญิงและต้องการที่จะให้ชีวิตที่เราผูกพันซึ่งกันและกันนั้นเป็นพันธะผูกพันตลอดชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการให้เรา สามารถที่จะสร้างพระบิดาเจ้าคนอื่นๆอีกมากมายจะเป็นลูกหลานของเราให้อยู่ในทางของพระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสำหรับชีวิตของคู่สามีภรรยา พระเจ้าให้เราได้สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันในหน้าที่ในบทบาทของเราอย่างเต็มที่และขอให้เรามีความสัตย์ซื่อต่อซึ่งกันและกันมีความไว้วางใจต่อกันและขอให้เราที่จะให้พระเจ้าทรงเป็นผู้นำเป็นศูนย์กลางในชีวิตครอบครัวไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นความไม่เข้าใจเกิดขึ้นความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยอม จำนนต่อพระเจ้าและยอมที่จะถ่อมใจ และให้เกียรติกันแล้วก็พูดคุยปรึกษา ในชีวิตครอบครัวต่างๆให้พระเจ้าทรงนำทุกๆปัญหาที่จะผ่านพ้นไปได้โดยการทรงช่วยที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในครอบครัวในหน้าที่การงานในอาชีพของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาและอวยพรให้ทุกๆครอบครัวนั้นที่จะเต็มล้นด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าความชื่นชมยินดีที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานและร่วมกัน ด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ